การทำบุญวันพระถือว่าเราได้ ทำบุญบ่อยๆทำทุกวันพระ บางคนบางท่าน เนื่องจาก เศรษฐกิจแบบนี้นะการที่จะทำบุญ เยอะๆเป็นเงินก้อนหรือว่า ทำบุญกองบุญใหญ่เลยก็ กำลังไม่พอ มันต้องได้ใช้จ่ายหลายด้านนะก็เลยสะสมบุญหลายคนหลายท่านก็สะสมบุญ ก็คือ วันพระมีทำบุญหลายอย่างนะบูชาดอกไม้บูชาเจดีย์บูชา ธูปเทียนที่ต้นลานโพนะ ล้วนแต่เป็นบุญ คือถ้าใจเราเป็นบุญ เราก็คิดแต่เรื่องบุญนะ จะทำน้อยทำมากเราก็ บุญส่งผลให้เรามีความสุขกายเย็นกายเย็นใจ แต่ถ้าเราไม่ทำเลยนะ ไปรอทำ รอว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือว่า มีเงินก้อนนะมีก้อนถึงจะมาทำ อย่างนั้นการที่จะนึกถึงบุญ เวลาเกิดเหตุอะไรมาหรือว่า ตั้งใจมันต้องการที่พึ่งนะใจต้องการที่พึ่งมันก็จะนึกถึงบุญไม่ออก แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ เหมือนกับ พวกยายๆที่ก็ใส่บาตรทุกวัน ทำบ่อยๆ ใส่ทุกวันก็ไม่เบื่อนะก็คือเหมือนกับ เป็นกิจวัตรนะ พระท่านก็ออกบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระ โยมก็ใส่บาตรทุกวันนะทุกวันตื่นเช้ามาก็เตรียมของใส่บาตรทุกวัน คือยายเขาก็ถามนะว่า วันพรุ่งนี้นะไม่รู้ว่าพระท่าน ชอบฉันอะไรกลัวว่าใส่ของอย่างเดียวใส่แต่ไอ้ซ้ำๆประจำประจำนะใส่ บางคนบางท่านก็ใส่ ปิ้งปลาบ้างใส่ อาหารที่หาได้ง่ายๆของชาวบ้านนะก็กลัวพระท่านจะเบื่อ ก็ถามว่า ท่านชอบอะไรบ้างเนี่ยแต่ก็บอกแล้วบอกโยมว่าเอาตามที่โยมสะดวกว่าโยมเขาทานอะไรแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันฉะนั้น บางวันก็ได้ข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์บางวันก็ได้ข้าวปลาอาหารน้อยนะ แต่ ทุกคนนะทุกคนที่มาใส่บาตรทุกคนที่ตั้งใจมาทำบุญนะ ล้วนแต่ใจเป็นบุญนะ